สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ย พันไม้ครับผม เดี๋ยวมาไลฟ์กันนิดนึง รอเพื่อสมาชิก กันนิดนึง รอเพื่อสมาชิกกันนิดนึงนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันนิดนึงนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันนิดนึงนะครับ จะมีโปรโมชั่น Golden Time โปรโมชั่น Golden Time โปรโมชั่น Golden Time นะครับ ปุ๊ปปัปปุ๊ปปัปโปรนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทีมงานของเรานะครับกำลังจัดเทียบจัดเรียง ต้นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนิดนึงผมมี มีสายพันธุ์แนะนำเพิ่มอีกสักสองตัวที่จะจัดเซตสองต้น เซตสองต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศเพิ่ม ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับจะมีนวลทองจันทร์ สองต้น สองพัน บาทส่งฟรี เฮ้ยสองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศ สองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศ นวลทองจันทร์ไซส์นี้นวลทองจันทร์ไซส์นี้สองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศ นี่นะครับเทียบกับทีมงานผมว่าจะยืนงี้หน่อยแล้ว นี่นะครับต้นนี้คือนวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์นะครับ ใครสนใจ จัดได้เลยนะครับนวลทองจันทร์นวลทองจันทร์เป็นลูกครึ่งระหว่างหมอนทองกับพวงมณีนะครับ สองต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถไลน์สั่งซื้อกับเราได้เลย ไลน์สั่งซื้อกับเราได้เลย และ พันธุ์ทุเรียนมูซังคิง สองต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไซส์นี้ สองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศมูซันคิง มูซันคิงนะครับแบบนี้ มูซันคิงนะครับ และเหมือนเดิม พันธุ์ทุเรียนพวงมณี สองต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ ตอนนี้ผมมีอยู่สามสายพันธุ์และบอกเลยนะครับว่าคุณสามารถ mix ได้ด้วย คุณจะเอาพวงนวลทองจันทร์กับพวงมณีรวมในเซ็ต หนึ่งพัน บาทก็ได้คุณจะเอามูซังคิงรวมกับนวลทองจันทร์เซ็ต หนึ่งพัน บาทก็ได้นะครับ เลือกเอาว่าคุณอยากได้แบบไหนนะครับ นี่ผมให้ดูนี่ครับให้ดูกว้างๆนิดนึง นี่ตรงนี้นะครับเราเอามารวมไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาการ เอามาเรียงใหม่นะครับเอามาเรียงใหม่ตอนนี้กำลังเรียกว่าเราถมถมที่ใส่หงใส่หินอะไรพวกนี้นะครับให้พื้นที่มันคลีน นี่ให้ดูนี่ดูทีมเราทำงานทีมเราทำงานแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเราจัดอีกสักสองสายพันธุ์ดีกว่า อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนวลทองจันทร์พันธุ์ทุเรียนนวลทองจันทร์นะครับ นวลทองจันทร์ ปกติต้นละ หนึ่งพัน บาท ส่งสิ้นปีนะครับจัดส่งสิ้นปีนิดนึงนะครับ สองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่าส่งก็ห้าร้อย
อ่าผมพูดเลยนะแค่เฉพาะค่าส่งรุ่นนี้อ่ะ
หนึ่ง
แค่ค่าส่งเนี่ยก็มโหฬารละ แต่เราจัดให้นะครับคืนกำไรให้กับลูกค้าทั่วประเทศ แบบนี้นะครับสวยๆให้ดูตัวอย่าง กับทุเรียนนวลทองจันทร์ หรือท่านใดสนใจมูซังคิงไซส์นี้ หรือท่านใดสนใจต้องมูซังคิงไซส์นี้นะครับผมพาเดินดูนิดนึงนะครับพาเดินดูมูซังคิงนิดนึง
เก็บอุปกรณ์กัน
อ่า ช่วงนี้นะครับเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ห้าโมง ห้าโมงนะครับ ใครสนใจมูซังคิงโตขึ้นมานิดนึง มูซังคิงนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับ สองต้น หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มูซังคิงตอนนี้นี่ใช้คำว่ากระแสร้อนแรงแล้วนี่คือราคา ที่ไม่แพงเลยสำหรับไซส์นี้นะครับ และส่งฟรีต่างหากปกติเนี่ยราคาสูงอยู่แล้วนะครับเราขายต้นละ หนึ่งพัน แต่ครั้งนี้นะครับโปรสิ้นปีนะ จัดเซตไปครับลงกล่องคุณภาพสูงแพ็คอย่างดี สองต้น หนึ่งพัน บาท กับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง แบบนี้ครับสวยๆ เยอะไปครับเยอะไปหมดเลยนะครับ นี่ให้ดูใบ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะใช้เยอะ มูซังคิงรุ่นนี้ นวลทองจันทร์มีประมาณนั้นนะครับมูซังคิงรุ่นนี้ พวงมณีคุณอยากใช้เยอะ เดี๋ยวลดให้ ปกติต้นรับ หนึ่งพัน เราลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าคุณใช้เยอะใช้บริการเป็นรถคอกวิ่ง ถ้าคุณใช้บริการเป็นรถคอกวิ่งนะครับ ถ้าคุณใช้บริการรถคอก รถที่มีแซงสูง ถ้าคุณใช้บริการรถที่มีแซงสูงของเราที่เราจะส่งทั่วประเทศนะครับ ลดไปให้ครับ ลดให้ลดราคาให้ โทรมาคุยได้ inbox มาได้ LINE มาคุยได้แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่สามารถสะดวกมาได้แล้วก็ไม่ได้ใช้เยอะ นะครับ สองต้นลงกล่องกล่องสูงอย่างนี้เลยนะกล่องสูงอย่างนี้เลยนะ หนึ่งพัน บาทเองเท่านั้นครับมูซังคิงสองต้น หนึ่งพัน บาท ราคานี้คือพร้อมส่ง ราคานี้คือพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ให้ดูแบบนี้ นี่นะครับใบมูซังคิงนะครับ ของแท้นะครับของแท้แน่นอนนะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจมูซังคิงรุ่นโต รุ่นโตนะครับ แบบนี้สวยๆสองต้น หนึ่งพัน บาทผมพาเดินดูไกลๆพาเดินดูกันนี้ครับดูกันเรื่อยๆดูกันเรื่อยๆครับดูกันเรื่อยๆ ใครที่สนใจบ้างครับ มูซังคิง ราชาทุเรียนของมาเลเซียที่ ได้รับการนิยมปลูกมากนะครับในบ้านเราเพราะว่าราคาขายต่อลูก ราคาขายปลีกที่ขายในประเทศนะครับโลละห้าร้อย ถึงห้าร้อยห้าสิบที่ผมกินมานะ ลงรับซื้อเนี่ย ลงรับซื้อที่ผมรู้ราคามาเนี่ย น่าจะตกอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ น่าจะตกอยู่ที่ลงรับซื้ออยู่ที่กิโลละสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับมูซังคิงใครสนใจ สองต้น หนึ่งพัน บาทไซส์นี้ สองต้น หนึ่งพัน บาทไซส์นี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สองต้น หนึ่งพัน บาทกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ไซส์นี้ไซส์นี้เลยและจัดส่งฟรีด้วย ลงกล่องขนส่งเอกชน ขนส่งเอกชนที่เราใช้บริการไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดนะครับจัดส่งตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวรอมีเพื่อนสมาชิกมา ซื้อต้นพันธุ์นะครับ แบบนี้พาเดินอย่างนี้ สวยๆสวยๆนะครับ มีสามสายพันธุ์ พวงมณี พวงมณี พวงมณีนวลทองจันทร์ มูซังคิง พวงมณี นวลทองจันทร์ อันนี้ครับพวงมณี พวงมณีที่เราจัดส่ง สูงประมาณนี้เลยนี่คือพวงมณียาวไปนู่นเลยนะครับ สองต้น หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็นวลทองจันทร์ไซส์โตของผมมีอยู่ประมาณนึงนะครับถ้าใครสนใจคุณอาจต้องรีบแหละ คุณสะ ใช้คำว่านวลทองจันทร์ไซส์นี้เนี่ย ไม่ใช่ราคานี้นะครับท้องตลาด แต่นี่คือสินค้านี่คือ ต้นกล้าพันธุ์ทุเรียน สไตล์ลุงหมูต้นไม้ไม้เลี้ยงแสงจัดพร้อมปลูกนะครับ พร้อมปลูก พร้อมปลูก นี่ให้ดูต้นที่มันเดี่ยวๆอย่างนี้นวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์ ที่ใช้คำว่า ประเทศจีนชื่นชอบมากเพราะลง ซื้อเยอะมากนะครับลงซื้อเยอะมากแล้วนะผมไปประชุมมานะ ตอนนี้นวลทองจันทร์เนี่ยทางประเทศจีนที่เขาขายออนไลน์ในในจีนนะครับคือลงจีนบริษัทจีน ที่เป็นลงนะครับแล้วก็มาซื้อไปขายออนไลน์ในประเทศจีนเขาบอกว่าสองอันดับแรก ทุเรียนเบญจพรรณที่ฮอตตอนนี้ก็คือนวลทองจันทร์แล้วก็ จันทบุรีสิบนะครับ นวลทองจันทร์แล้วก็จันทบุรีสิบที่ขายดีมาก แต่ถ้าพูดถึงมูซังคิงเขาไม่ใช่ไม่ใช่อีกแบบนึงมูซังคิงคือเขาไปทางด้านมาเลนะครับอันนั้นเขาขายดีอยู่แล้วหมอนทองบ้านเราก็ขายดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจผมมีอยู่สามสายพันธุ์ตอนนี้ นวล มู พวงมณี แบบนี้ คุณคะได้คุณจะเอานวลหนึ่งต้น มูซังคิงหนึ่งต้น เป็นเซตสองต้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศหรือคุณจะเอาพวงมณีกับ นวลทองจันทร์ก็ได้เลือกเอาคุณเลือกเอาผมมีอยู่สามสายพันธุ์ ไม่ fix ไม่ fix คุณจะเอาเซต ผสมกันเนี่ย นวล มูซังคิง พวงมณี ผสมกันไซส์นี้ จะส่งฟรีในราคาที่ผมบอกนะครับสองต้น หนึ่งพัน บาทนี่คือ ราคาพร้อมส่งแล้ว ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วนะครับนอกจากคุณบอกว่าผมอยากเก็บเงินปลายทาง ผมจะคิดบวกเพิ่ม ถ้าเพื่อนสมาชิกบอกว่าจะเก็บเงินปลายทาง มีค่าบวกเพิ่มครับค่าปลายทางแต่ถ้าบอกว่า จ่ายเลย หนึ่งพัน บาทเท่านั้น จ่ายเลย หนึ่งพัน บาทเท่านั้นรอจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ต้องบอกว่าผมจะจบไลฟ์แล้ววันนี้ผมพาทุกท่านดูบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าทีมงานผมเคลียร์จัดล็อกจัดร่องนะครับ ตอนนี้เอาไม้ขยับออกมาเพื่อจะมาเรียงใหม่นะครับเพราะว่าเราเทใส่หินเข้าไปอย่างนี้ปูผ้าให้มันสะอาดสะอ้านคลีนปลอดโรค ต้นไม้ของเราปลอดโรคสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมจัดโปรสิ้นปีผมเห็นไม้แล้ว เดี๋ยวเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย นวลทองจันทร์ มูซังคิงพวงมณีคุณบิ๊กเอาสองต้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศลงกล่องขนส่งเอกชนไม่มีวันหยุด ส่งได้นะครับขนส่งเอกชนของเราไม่มีวันหยุดนะครับทำงาน ทั้งปีนะครับหรือถ้าคุณจะใช้บริการรถเช่า คุณจะใช้บริการรถเช่า สั่งซื้อได้ครับปกติราคามันคือต้นละ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเราจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกท่าน ถ้าคุณใช้บริการรถเช่าแบบใช้จำนวนมากคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับแต่ราคาต้นลดให้ หรือถ้าคุณลงกล่องที่ผมบอกเมื่อกี้ โอเคนะครับผมจะจบไลฟ์ละ พวงมณีใบแบบนี้ มีลายน้ำ มีลายน้ำ นวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์แบบนี้ มีลายน้ำเหมือนกันเพราะเขาคือลูกครึ่งระหว่างหมอนทองกับพวงมณี นะครับ นี่มีลายน้ำนะครับแบบนี้มีลายน้ำนี่ สังเกตมีลายน้ำมีลายน้ำนะครับ อันนี้คือนวลทองจันทร์และมูซังคิงให้ดูใบชัดๆให้ดูใบชัดๆ ถ้าคุณดูทุเรียนเป็นคุณรู้อยู่แล้วว่าของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอนครับกับพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงที่เราขาย โอเค เราลุงหมูตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว ครั้งนี้คือ Golden Time อีกชุดหนึ่งก่อนจะสิ้นปีก่อนจะปีใหม่นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลย สามารถสั่งซื้อได้เลย เซตสองต้น เซตสองต้นจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ราคานี้คือพร้อมส่ง กล่องมาตรฐานถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักเรากล่องมาตรฐาน ขนส่งเอกชนนะครับขนส่งเอกชนนะ ขนส่งเอกชนนะครับ จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท โอเคสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่าน เราลุงหมูต้นไม้ ต้นประมาณไหนเนี่ยที่คุณเห็นในไลฟ์เนี้ยที่คุณเห็นในไลฟ์เนี้ยนี่คือตัวอย่าง ที่คุณเห็นในไลฟ์เนี้ยนี่คือตัวอย่างแล้วครับ พวงมณีผมเนี่ยผมให้ยืนอย่างนี้เลย ไอ้นวลทองจันทร์ให้ดูอย่างนี้เลย สองเมตรสองเมตร up นะครับนวลทองจันทร์สองเมตร up นะ มูก็เกือบสองเมตรนะครับ พวงมณีก็สองเมตร up นะครับ โอเค แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นวลทองจันทร์ก็แบบนี้ครับ จบไลฟ์แล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ